สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันวันจันทร์เอ้ยวันอังคารเนาะมื้อนี้ วันอังคารวันที่ยี่สิบสามเนาะ ออกกำลังกายเล่นลูกกลิ้ง คือไกลแท้ละบัดนี้ ถอยออกมาหน่อย ถอยออกมาอีกหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเล่นลูกกลิ้งยามเช้าครับพี่น้อง เล่นลูกกลิ้งออกกำลังกายอยู่สวนลุมพินีนาถเนาะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ เมื่อยอยู่เด้อ จักนาทีแล้วเขาก็มองไม่ค่อยเห็น สายตาสั้นพี่น้อง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เล่นนั่นลูกกลิ้งลดพุง ยืดแขนให้สุด ยืดแขนให้สุดนะ กางไว้จั่งซี้ก็ได้ เมื่อย ข้อยก็สิขอจบคลิปแค่นี้ล่ะครับพี่น้อง คอข้อยแพ้ ออกกำลังกาย แพ้เหงื่อเจ้าของพู้นล่ะ แดงจึ่งครึ่งอยู่มันเป็นผื่น มันเป็นผื่นเกาบ่ได้เดะเกาแฮ่งขึ้น อ่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับ สวัสดีครับ ให้ออกกำลังกายแฮ่งเฒ่าเนาะ